ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี สิบสอง ราศีครับ ผมจันทร์ณัฐการแก้วเพิ่ม ดูดวงราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนเป็นราศีสุดท้ายนะครับ ในไตรมาส ที่สามนะครับ มิถุนากรกฎาสิงหานะครับ ชาวมีนคือท่านที่เกิด ลัคนาราศีมีน หรือเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนของทุกปีนะครับ ของผมจะได้ทั้งลัคนาราศีนะครับ แม่นเหมือนกันนะครับ มันจะเข้าคนละจุดกันนะ <coughs> จริงๆการดูดวงต้องดูให้รอบคอบดูทั้งลัคนาทั้งราศีนะครับ คนอื่นมาดูดาวประจำตัวนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของชาวมีนทำให้คนใฝ่เรียนรู้นะครับ บางคนเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นคุณหมอที่เก่งมีความสามารถสูงนะครับ ถ้าดาวพฤหัสดาวประจำตัวเข้มแข็งเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรหรือราชาโชคนะครับ เป็นคนธาตุน้ำทำคนใจเย็นนะครับ ใจเย็นใจดีขี้สงสารคนนะครับ อยู่วินาศของดวงเมืองและดวงโลกก็แปลว่าเป็นคนที่ ลึกลับซับซ้อนนะครับ เป็นคนที่ชอบความเงียบสงบไม่ชอบชอบออกสังคมสักเท่าไหร่นะครับ มาดูดาวประจำตัวจรนะครับ ดาวพฤหัสนะครับ นอกจากเป็นดาวประจำตัวแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะครับ จรอยู่เรือนสหัชชะนะครับ สัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ ก็แปลว่าการติดต่อวิ่งเต้นต่างๆ มักจะประสบความสำเร็จการออกสังคมนะ สังคมเยอะยิ่งมีโอกาสได้งานเยอะได้เงินเยอะนะครับ <coughs> มาวิเคราะห์ดาวกันนะครับ ดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะเนี่ยนะครับ จรอยู่เรือนวินาศในด้านดีบางคนอาจจะได้โชคลาภมาแบบฟลุกๆนะครับ หรือได้โชคลาภได้เงินใต้โต๊ะ หรือได้เงินมาจาก วิชาเร้นลับนะครับ นอกจากนี้วินาศหมายถึงต่างประเทศ บางคนอาจจะมีรายได้พิเศษจากต่างประเทศนะครับ หรือได้เงินจากความเสียหายของคนอื่น อย่างเช่นคนเดือดร้อนนะครับ เอาบ้านเอารถมาจำนองกับเรา ผลสุดท้ายเขาก็อาจจะปล่อยขาด หรือบางคนผ่อนไม่ไหว ผ่อนบ้านผ่อนรถต่อไม่ไหวก็ เอามาให้เราผ่อนต่อนะครับ ก็ถือเป็นโชคดีของเรานะครับ ดาวราหูเจริญวินาศทับลัคนานะครับ วินาศทับลัคนาก็มีเกณฑ์จะเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศมากที่สุดนะครับ ในด้านเสียก็ต้องระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ราหูทับลัคนาเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้ลุ่มหลงมัวเมาตัดสินใจรวดเร็วนะครับ ทำให้ถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ เพราะชาวมีนส่วนใหญ่มักจะเป็นคนซื่อนะครับบางคนก็ไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่เป็นคนความรู้ดีสตสติปัญญาดีแต่ว่าบางทีอาจจะซื่อเกินไปนะครับ ไปดูดาว ย่อยจรกันนะครับ ดาวอาทิตย์ในช่วง ต้นเดือนมิถุนาถึงสิบห้ามิถุนาเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริจรอยู่เรือนพันธุช่วงนี้ก็ ระวังมีปัญหากับคนในครอบครัวพ่อแม่นะครับหรือญาติพี่น้องหรือไม่งั้นก็อาจจะมีพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเจ็บป่วยนะครับ สิบหกกรกฎาคมถึง สิบเจ็ดสิงหาดาวอาทิตย์จรเข้าเรือนปุตตะนะครับเป็นมหาจักรช่วงนี้ ก็โชคดีเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารหรือลูกน้องนะครับอย่างเช่นลูกหลานประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนหรือการทำงานนะครับ ชื่อเสียงเกียรติยศเจ้าชะตาก็โดดเด่นนะครับ หรือมีลูกน้องช่วยให้ธุรกิจการงานโปรเจกต์ใหม่ประสบความสำเร็จนะครับ ในด้านเสียก็ระวังมีปัญหาขัดแย้งกันนะครับหรือลูกหลานเจ็บป่วยเนี่ยนะครับ โอเคสิบเจ็ดสิงหาถึง วันที่สิบเจ็ดกันยาในดาวอาทิตย์เป็นเกษตรจรก็เรือนอรินะครับช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพของตัวเองหรือสุขภาพของญาติผู้ใหญ่นะครับหรือมีศัตรูกับ ระวังไปมีศัตรูขัดแย้งกับระดับบิ๊กๆนะครับ ถ้าเป็นลูกจ้างหรือเป็นข้าราชการก็ต้องระมัดระวังนะ ไปดูดาวอังคารนะครับดาวจันทร์เป็นดาวที่เดินเร็วจะไม่ได้ดูนะครับ ดาวอังคารสองมิถุนาถึงสิบสามกรกฎาคมดาวอังคารเนี่ยดาวการเงินเป็นเกษตรช่วงนี้การเงินดีมากนะครับนะบางคนได้เงินมาจากต่างประเทศนะครับ หรือใครที่ทำการค้าต่างๆมีโอกาสได้เงินทองเข้ามาเยอะนะครับ <coughs> การเงินมั่นคงนะครับ ช่วงสิบสามกรกฎาคมถึง ยี่สิบหกสิงหาคมการเงินยังดีต่อเนื่องนะครับดาวการเงินเป็นราชาโชคและเป็นประเกษตรนะครับมีโอกาสการติดต่อวิ่งเต้นหาเงินหาทองเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับ <coughs> ได้เงินมาเยอะดาว อังคารอย่างทับดาวพฤหัสคู่สมพลเนี่ยนะครับมีพลังในการหาเงินนะครับการติดต่อวิ่งเต้นหาเงิน ขณะเดียวกันก็ไปทับกับดาวมฤตยูเป็นดาวอาเพศนะครับก็แนวโน้มบางครั้งต้องระวังการเงินเหมือนกันนะครับการเงินพลิกผันนะครับ อาจจะได้ก็ได้มาเยอะเสียหายก็เสียหายเยอะช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องการลงทุนนะครับ ยี่สิบหกสิงหาคมไปแล้วดาวการเงินก็ยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับจรก็เรือนพันธุบางคนมีเงินไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินหรือไปเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะครับ ก็ถือว่าการเงินดีต่อเนื่องนะครับสามเดือนจากนี้ไปนะครับ ไปดูดาวพุธนะครับดาวพุธก็เกี่ยวกับธุรกิจการค้าเป็นดาวเจริญพันธุเจริญปัตตนินะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยจะมี เป็นดาวที่ดีสำหรับชาวมีนนะครับ ช่วงมิถุนาถึงกลางมิถุนาเนี่ยดาวพุธเข้าเรือนพันธุนะครับช่วงนี้บางคนก็ จะโชคดีนะครับมีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถหรือที่ดินนะครับ หรือได้เซ็นสัญญาซื้อขายบ้านรถยนต์หรือที่ดินนะครับ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาดาวพุธจรเข้าเรือนปุตตะนะครับ ช่วงนี้การธุรกิจโครงการใหม่ๆโดยเฉพาะธุรกิจจัดทำบ้านจัดสรรนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังไปได้ดีนะครับ ดาวพุธยังจรทับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำในเรือนธาตุน้ำได้ดาวคู่สิทธิธาตุด้วยนะครับช่วงนี้ชีวิตยังแฮปปี้นะครับ บางคนก็ได้พบ คนรักใหม่หรือได้ลูกน้องใหม่ๆก็มาช่วยเหลือสนับสนุนนะครับได้คนใหม่เข้ามาช่วยช่วยธุรกิจติดต่อต่างๆในประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่ดาวพุธพักองศา ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาเนี่ยนะครับ ระวังมีปัญหาเหมือนกันนะครับนะธุรกิจการงานอาจจะชะลอตัวนะครับการเซ็นสัญญาต่างๆอาจจะมีเหตุให้คลาดเคลื่อนหรือเลื่อนออกไปนะครับงานโดยเฉพาะงานโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ๆนะครับ หรือลูกน้องที่ รับเข้ามาในช่วงนี้นะบางคนก็อาจจะลังเลนะขอเลื่อนเวลา ในการเข้ามาทำงานนะครับ ต่อไปดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะกับเจ้าเรือนมรณะนะครับช่วง มิถุนายนนะครับต้นเดือนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนาเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์จรอยู่เรือนพันธุช่วงนี้ มีเกณฑ์จะเดินทางไปหาพ่อแม่หรือญาติพี่น้องนะครับหรือไปติดต่อ เพื่อเจรจาค้าขายเรื่องบ้านรถยนต์หรือที่ดินนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในการขายนะครับดาวพุธเป็นเกษตรด้วยนะครับช่วงนี้ ถือว่าธุรกิจมั่นคงดีมากนะครับการงานมั่นคงดีมากนะครับ โทษทีนะครับดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ติดต่อในเรือนพันธุนะ ดาวพระศุกร์ สิบสี่ มิถุนาถึง เก้า กรกฎาคมเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์จรอยู่เรือนพันธุนะในด้านเสียก็ระวังพ่อแม่เจ็บป่วยนะครับหรือมีเหตุให้ซ่อมรถซ่อมบ้านเหมือนกันเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับ เก้า กรกฎาคมถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาดาวพระศุกร์ จรอยู่เรือนปุตตะนะครับ ช่วงนี้ก็บางคนก็อาจจะไปซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่นะครับ หรือไปติดต่อวิ่งเต้นเพื่อหารถหาบ้านใหม่บางคนได้พบรักใหม่ในช่วงนี้นะครับ ช่วงวันที่สองสิงหาถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยดาวพระศุกร์ จรเล็งกับดาวเสาร์อยู่อริเข้าวินาศเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็ระวังเพื่อนนะครับเจ้าเรือนสหัชชะ เป็นเพื่อนเป็นศัตรูกันมีปัญหากันทรยศหักหลังนะครับ หรือเพื่อนร่วมงานแทงข้างหลังนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือภาพรวมของดาวต่างๆนะครับ ต่อไปดูรายละเอียดเรื่องการงานนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ การงานวัยเรียนนะครับ การเรียนก็ยังไปได้ดีนะครับนะการสอบเรียนต่อหรือสอบเอ่อ เข้าทำงานมีเกณฑ์จะสอบได้นะครับ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะ จรอยู่เรือนสหัชชะ แปลว่างานที่การติดต่อวิ่งเต้นหรืองานสื่อสารงานสอนนะ งานการเรียนการสอนการประชุมสัมมนาต่างๆเนี่ยจะทำได้ดีนะครับ หรือทำงานเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่างาน ขายนะครับ งานขายตรงนะครับ จะทำได้ดีนะครับ เข้ากับหมู่คนเยอะๆ ยิ่งเข้าหาคนเยอะยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานนะครับ มิถุนาถึงกลาง สิงหาคมเนี่ยถือว่าการงานโดยภาพรวมในดีมากนะครับ มีโอกาสได้งานใหม่ๆเข้ามาเยอะในช่วงนี้นะครับ ธุรกิจ ติดต่อต่างๆประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ กลางสิงหาถึงกลางกันยาการงานจะมีปัญหาบ้างนะครับ เนื่องจากมีดาวเข้าเรือนอรินะครับ ก็ทำให้การงานติดขัดมีปัญหามีคู่แข่งนะครับ นอกจากนี้ในช่วงที่ ดาวพุธพักองศานะครับ ยี่สิบสี่กรกฎาคมถึงสิบเอ็ดสิงหาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ธุรกิจชะลอตัวนะครับ อะไรที่รับปากกันไว้ก็อาจจะมีการเลื่อนออกไปนะครับ ไม่เป็นไปตามสัญญานะครับ บางคนลูกน้องลาออกนะหรือลูกน้องเจ็บป่วยก็ทำให้กระทบกับเรื่องการงานนะครับทำให้การงาน สำเร็จล่าช้าออกไปนะครับ ก็ต้องดูแลลูกน้องให้ดีนะครับในช่วงนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อนร่วมงานอาจจะทรยศหักหลังนะแทงข้างหลัง ไปฟ้องเจ้านายนะครับ เรื่องการเงินนะครับ สองมิถุนาถึงสิบสองกรกฎาคมเนี่ยดาวการเงินเป็นเกษตรนะครับสัมพันธ์ดีกับลัคนาช่วงนี้การเงินดีมากนะครับ นะการเงินมั่นคงดีมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่นะ บางคนที่ทำงานกับต่างประเทศก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากต่างประเทศนะครับ สิบสามกรกฎาคมถึงยี่สิบหกสิงหาการเงินก็ยังดีต่อเนื่องนะครับบางคนก็ได้เงินมาแบบง่ายๆนะครับการติดต่อวิ่งเต้นต่างๆนะบางคนจะไปกู้แบงก์ก็มีเกณฑ์จะ กู้ผ่านนะครับ ดาวการเงินโยกหน้าลัคนาเป็นราชาโชคนะครับ มาทับกับดาวพฤหัสได้คู่สมพลนะครับนะแต่มาทับกับดาวมฤตยูบางครั้งก็ระมัดระวังเรื่องการเงินเหมือนกันนะครับแนวโน้ม การเงินเวลาได้ก็ได้เยอะนะครับมาแบบปุบปับฉับพลันเวลา เสียหายก็เสียหายแบบปุบปับฉับพลันเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ดาวราหูเนี่ยนะครับทับลัคนาของชาวมีนเนี่ยอาจจะทำให้เชื่อคนง่ายระวังการถูกหลอกถูกโกงนะครับนะจาก คู่ค้าหุ้นส่วนหรือใครชวนไปลงทุนช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับนะราหูทับลัคนาบางครั้งก็ทำให้เราไว้ใจคนง่ายนะครับนะใครเดือดร้อนอะไรก็ช่วยเขาบางทีช่วยเขา เวลาเราเดือดร้อนขึ้นมาขอให้เขาช่วยนะอย่างเช่นหยิบยืมเงินไปช่วงเขาเดือดร้อนเราให้ไปพอเราเดือดร้อนจะขอเงินคืนเนี่ยจะมีปัญหาตอนนี้แหละนะ เพราะฉะนั้น อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับ ราหูทับลัคนาต้องระวังแทบทุกด้านนะครับ เพราะราหูทับลัคนาทำให้ใจร้อนเชื่อคนง่ายนะตัดสินใจแบบบุ่มบาม เรื่องความรักคู่ครองนะครับความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับชาวมีนดาวปัตตนิยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ ดาวปัตตนิเข้าปุตตะคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักใหม่คนกับกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับ คนที่ จะแต่งงานช่วงนี้บางครั้งก็อาจจะมีเหตุให้เลื่อนออกไปนะครับเนื่องจากดาวปัตตนิพักองศานะ นะ ทำให้มี จะมั่นหมายหรือจะแต่งงานก็อาจจะมีการเลื่อนออกไปนะครับไม่ต้องตกใจนะครับแค่ช่วงสั้นๆที่ดาวพักองศา ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาเท่านั้นนะครับนะเมื่อ เลยระยะเวลานี้ไปทุกอย่างก็จะผ่านตามปกตินะครับ อะไรที่ไม่เข้าใจกันก็เคลียร์กันให้เรียบร้อยนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับราหูทับลัคนานะครับเป็นดาวธาตุลมนะครับขับรถขับลาก็นะ ทำให้ใจร้อนนะอารมณ์ร้อนได้นะครับ ต้องระมัดระวัง ฝนตกถนนลื่นนะครับ <laughs> ขับรถก็ขอให้ใจเย็นนะครับ นอกจากนี้ ราหูทับลัคนาทำให้เชื่อคนง่ายนะครับโอกาส ถูกหลอกถูกโกงนะครับโอกาสเจ็บป่วยดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะครับ ยิ่งราหูใครอยู่อริมรณะวินาศจรทับลัคนาต้องระมัดระวังสุขภาพเป็นพิเศษถ้าเป็นไปได้ให้ตรวจสุขภาพนะครับในช่วงนี้นะ จนปีหน้าก็ยังตรวจอยู่นะครับราหูทับลัคนาจนถึงพฤษภาปีหน้านะครับ แต่ถ้าราหูใครจรมาดีก็จะโชคดีอย่างราหูจรเป็นสีบางคนมีเกณฑ์จะได้ไปต่างประเทศนะครับโชคดีด้านต่างประเทศนะครับ อย่างคนที่มาดูดวงกับผมปีที่แล้วปีนี้มาดูต่อปีที่แล้วแทบจะขายรถนะครับเดือดร้อนมากอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะจะขายรถขายบ้านเพราะสามีก็ตกงานตัวเองทำงานคนเดียวนะ วันนี้มาดูอีกนะครับ สุดท้าย ราศีกุมนะครับดาวพฤหัสเข้าพันธุบ้านก็ไม่ต้องขายทุกอย่างคลี่คลายไปทางที่ดี ดาวราหูเป็นสีเข้ากระดุมพระการเงินดีขึ้นนะครับ ดวงเราก็มีขึ้นมีลงเป็นจังหวะของชีวิตนะครับ ปีที่แล้วผมก็บอกแล้วบ้านอาจจะไม่ต้องขายก็ได้เมื่อดาวพฤหัสจรเข้าพันธุก็ไม่ได้ขายจริงๆนะครับ ผลสุดท้ายก็แฮปปี้ มีเงินมีทองไปขยายธุรกิจจะเปิดร้านนะครับ มาขอเลิกเปิดร้าน โอเคก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่เขาไปได้ดีนะครับ ปัญหาได้ผ่านพ้นไปได้ดี ส่วนหนึ่งมาจากบุญกุศลนะครับ เนื่องจากเขาทำบุญทำกุศลบ่อยนะครับ มีพระไปที่ประเทศอังกฤษเขาก็ทำบุญกันประจำนะ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญประจำบุญกุศลก็ช่วยนะจากหนักให้เป็นเบา ผ่านวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับ เพราะฉะนั้นบุญกุศลก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่าไปหวังพึ่งดวงอย่างเดียวนะครับ เราต้องทำบุญสร้างกุศลอยู่ตลอดเวลานะ โอเคนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวัง อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ